คสองกุมภโฆสกะนะครับหน้าเจ็ดสิบนะถึงตอนที่แล้ว ครับคนใช้ของพระราชานะครับนะ สาวรับใช้ของพระราชาก็พาลูกสาวไปด้วยครับก็ ทำให้ลูกสาวของตัวเองกับกุมภโฆสกะก็ได้กันครับ นะดูในช่วงต่อมาหน้าเจ็ดสิบครับดูเรื่อง ย่อๆก่อนนะครับตั้งแต่สา กติปาหัจเยนะเป็นต้นไปใช่ไหมครับ นางนี้ก็ทำไมครับก็ส่งข่าวสาร นะครับผ่านมาสองสามวันนางนี้ก็ส่งข่าวสารไปให้ใคร ให้พระราชานะครับนะให้พระราชาว่าอะไรล่ะ ให้พระราชาสั่งชนทั้งหลายครับที่อยู่ในถนนของคนรับจ้างเนี่ยแหละ จัดการอะไรครับทำมหรสพชนะแปลว่ามหรสพนะครับจัดงานต้องใช้ตังค์ทีนี้แหละ เออ นะครับก็มหรสพนะครับ คนใดนะครับคนใดไม่กระทำมหรสพในเรือนไม่จัดงานที่บ้านนะครับ ก็ คนนั้นก็ทำไมครับต้องเสียตังค์ครับเสียค่าใช้จ่ายเสียตังค์หรือเสียสินไหมครับ ให้กับพระราชานั่นแหละให้พระราชาสั่งไปอย่างนี้นะครับนางนี้ก็ออกอุบายแบบนี้นะพระราชาก็ให้กระทำอย่างนั้นเหมือนกันสั่งไปครับ ต่อมานะครับ แม่ยายนะครับสัตสุนะครับก็เป็นแม่ของเอ่อ เอ่อของผู้หญิงนะไหมครับก็ผู้หญิงก็ไปแต่งงานกับกุมภโฆสกะได้กุมภโฆสกะนะครับก็เรียกว่าแม่ยายนั่นนะครับแม่ยายก็ พูดกับลูกเขยชามาตุนะครับว่าลูกเขยนะ ลูกเขยนะครับ ทำไมล่ะ ไอเบียร์จะเป็นลูกเขยลูกสะใภ้เขาล่ะ เออแบบเนี้ยไม่เป็ด จะเป็นลูกเขยลูกสะใภ้ล่ะ นะครับ มันจะไม่ได้เป็นดีครับนะ อ้าวนะครับก็กล่าวกับลูกเขยพูดกับลูกเขยว่าใช่ไหมครับนะ พ่อนะครับก็อะไรงานมหรสพนะครับ เอ่อท่านเนี่ยต้องกระทำนะ ที่ถนนของคนรับจ้างเนี่ยตามคำสั่งของใครล่ะ คำสั่งของพระราชานะครับพระราชาสั่งให้ทำแล้ว พวกเราจะทำยังไง นะครับ แม่ยายก็บอกอย่างนั้นครับบอกลูกเขยพระราชาสั่งให้ทำมหรสพครับจัดงาน เอ่อเราจะทำไงดีไหมครับฝ่ายลูกเขยก็บอกว่าอะไรล่ะ เอ่อข้าแต่แม่นะครับอามะนะ เรานะครับขณะกระทำอะไรครับทำการรับจ้างทุกวันทุกวันครับ ยังแทบจะเป็นอยู่ไม่ได้แล้วเออไม่สามารถจะเป็นอยู่ได้นะครับไม่มีเงินมีทองขนาดนั้นแหละครับ เราจะทำยังไงดีใช่ไหมครับ ฝ่ายแม่ยายก็บอกว่าอะไรอีกครับพ่อนะครับชื่อว่า คนนะครับนะชาวบ้านนะครับชื่อว่าอยู่คลองเรือน หยาบย่องทำไมล่ะต้องเป็นหนี้อยู่แล้วครับเออต้องเป็นหนี้นะต้องไปหายืมมาต้องเป็นหนี้ นะครับ พระราชานะไหมครับ อาชญาหรือคำสั่งนะครับ นะ พระของพระราชาเนี่ยพวกเรานะครับ ไม่ทำไม่ได้นะครับต้องทำ นะครับ จะบิดผิวไม่ได้เป็นหนี้ก็ต้องยอม นะครับ งั้นพวกเราก็ทำไมครับสามารถที่จะพ้น นะครับจากอาชญาอาจากอาชญาเนี้ยจากคำสั่งนี้ได้นะครับ ก็ พ้นจากการเป็นหนี้ได้ก็ด้วยอุบายอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละนะครับ ก็เลยบอกว่าพ่อนะท่านจงไปนะครับจง หาอะไรครับกหาปณะมาสัก หนึ่งสองกหาปณะนะครับจากที่ไหนก็ได้ครับกุโตจิไม่ได้ ให้ไปหามาครับ ไปหาตังค์ให้ได้ที่ไหนก็ได้ครับยืมมาหรือมาหามาให้ได้ครับ ก็ฝ่ายลูกเขยทำไมครับ ยกโทษติเตียนบนไปด้วยนะครับโอ้ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ไป นะครับ ก็ไปเอากหาปณะมากหาปณะหนึ่งครับเออเอาอาจจะเอามาบาทหนึ่งก็ได้หาปณะหนึ่งครับ หาปณะเนี่ยก็คือสมัยนี้ก็กหาปณะนะครับ สมัยนี้เขาเรียกกระสาบครับ เงินบาทไทยก็เป็นเหรียญครับเหรียญอะไรครับเหรียญกระสาบ เหรียญกระสาบนะครับภาษาไทยก็ใช้อยู่กระสาบกระสาบก็มาจากกหาปณะนี่แหละ กระสาบครับเหรียญกระสาบ นะครับเหรียญบาทเหรียญสิบเหรียญต่างๆนะครับนี่ก็เอาไปเอามาหนึ่งกหาปณะครับจากที่ที่ทรัพย์ที่ทำไมฝังไว้อะไรครับตั้งเท่าไรครับจตาริสาสี่สิบโกดครับ ที่พ่อแม่เขาฝังไว้ให้นั่นนะครับ ลูกสะใภ้นั้นทำไมครับก็ไม่ใช่ดิก็หญิงคนรับใช้ของพระราชานั้นทำไมครับก็ส่งกหาปณะนั่นแหละ นะครับไปให้พระราชาครับไม่ได้ใช้นะที่กุมภาโคสกามาให้ครับลูกเขยมาให้แล้วก็ไม่ได้ใช้ก็ส่งมาให้พระราชา นะครับแล้วก็กระทำ จัดการมหรสพด้วยของด้วยกหาปณะของตนครับ เออเอาเอาเงินใหม่นะครับ เอาเงินใหม่ทำเงินนั้นไม่ให้ส่งให้พระราชาแล้ว ก็ส่งข่าวสารไปอย่างนั้นนั่นแหละครับ สองสามวันก็ส่งข่าวสารไปอีกนะครับ พระราชาก็ทำไมล่ะ สั่งบังคับอีกครั้งนะครับว่าทำไม ชาวบ้านถนนนี้ทำไมต้องทำไมครับทำมหรสพอีกครับจัดงานมหรสพอีก ถ้าใครไม่ทำนะครับก็ต้องทำไมครับเสียสินไหมเท่านี้เท่านี้บาทเท่านี้บาทก็สั่งไปเลยนะครับ ต้องเสียตังค์อีก ฝ่ายกุมภาโคสกานั้นใช่ไหมครับ นะก็ถูกแม่ยายครับแม่ยายนะกล่าวอย่างนั้นแหละครับ นะ เบียดเบียนและบีบคั้นอย่างนั้นอีกเหมือนกันครับแม่ยายใช่ไหมล่ะทำอย่างนั้นอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ไปเอาอะไรครับไปเอากหาปณะมาอีกสามกหาปณะครับ เออมาอีกสามเหรียญนั่นแหละ เอามาขายนะสามเหรียญครับนางนั้นก็ทำไมก็ส่งกหาปณะสามเหรียญนั่นแหละไปให้พระราชาอีกนะครับแล้วก็ส่งข่าวสาร แบบนั้นนั่นแหละนะครับสองสามวันส่งข่าวสารไปอีกครับ ส่งข่าวสารไปหาพระราชาอีกครับ ก็ พระราชาเนี่ยไหมครับก็ทำไมนะ ส่งบุรุษนะครับส่งราชบุรุษคนหนึ่งไปคนของพระราชานะครับ ส่งไป แล้วก็ให้ลองเรียกกุมภโคสกะนี้มาครับกลับมานะพระราชาก็ทำไมเลยครับส่งไปอีกครับนางนี้บอกก่อนนางนี้บอกให้พระราชาทำงี้นะ นะครับให้ส่งคนมาตามครับพระราชาก็ทำตามงั้นเหมือนกัน ฝ่ายบุรุษนั้นก็ไปอย่างนั้นนะครับไปในที่นั้นนั่นแหละแล้วก็ถามว่านะครับคนไหน คืออะไรครับกุมภโคสกะครับเพราะไม่รู้จักใช่ไหมล่ะ คนไหนครับคือกุมกุมภโคสกะครับก็ถามก็มองหาแสวงหาอยู่ครับก็เห็น กุมภโคสกะนั้นนะครับ ก็กล่าวว่านะครับท่านบุตรเจริญนะครับอัมโพนะท่านจงมาพระราชาเรียกท่าน นะครับกุมภโคสกะก็กลัวดีครับ ไม่เคยเข้าวังนะโดนพระราชาเรียกครับกุมภโคสกะก็กลัวครับ ก็ กล่าวคำเป็นต้นว่านะครับ พระราชาไม่รู้จักเรา นะครับ พระราชาไม่รู้จักเรานะครับก็ทำไมล่ะไม่ปรารถนาที่จะไปครับเออไม่รู้จักกันสักหน่อยเรียกว่าทำไมครับ ต่อมาเป็นไงครับ นะพวกราชบุรุษทั้งนั้นทำไมครับก็ทำไมล่ะ จับกุมพระโคสกะนั้นนะครับที่มือ นะไม่ยอมไปนะก็จับไปเลยครับเออลากไปเลยจับไปเลยจับที่มือนะครับเป็นต้นนะ ลากไปครับ หญิงนั้นใช่ไหมครับคนใช้ของพระราชานั่นแหละเห็นราชบุรุษเหล่านั้นแล้วใช่ไหมครับ ก็ทำไมล่ะขู่ตะคอกตวาดนะครับว่าเฮ้ย เออ นะเฮ้ยนะครับพวกท่านทั้งหลาย ช่าง ทำอะไรเยี่ยงนี้ใช่ไหมครับทำไมทำชั่วแบบนี้ แนะนำระยะอย่างนี้ใช่ไหมครับ นะ ท่านทำไมล่ะ นะเป็นผู้ไม่สมควรที่จะจับลูกเขยของเราที่มือเป็นต้นว่านะครับ นะแม่ยายก็ว่าราชบุรุษที่พระราชาส่งมานะครับมาจับงี้ได้ยังไงใช่ไหมครับ นะแล้วก็บอกว่าอะไร ก็กล่าวว่านะครับพ่อท่านจงมาท่านอย่ากลัวเลยนะครับแม่ยายพูดทำไมล่ะ ท่านเห็นพระราชาแล้วนะครับนะ ท่านก็ทำไมล่ะ เอ่อเอาอะไรครับ <coughs> ฉินทาเปสามินี่ไหมครับ เอ่อ พวกเราทำไมครับก็ทำไม ให้อะไรครับนะปล่อยมืออะไรครับ นะตัดปล่อยมือทำไมล่ะ มือของคนให้ตัดมือครับไม่ใช่ปล่อยมือให้ตัดมือจะบอกให้ตัดมือของคนที่มาจับท่านนะครับ มาฟ้องอ่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่ยายบอกเดี๋ยวเราจะไปฟ้องนะจะให้บอกพระราชาว่านี้จะให้ตัดมือใครครับ มือของใครล่ะ เออไอคนที่มาจับ กุมภโฆสกะนั่นแหละครับที่พระราชาส่งมานั่นแหละครับให้ตัดมือซะเลยครับ อันนี้ก็ทำไมครับก็พาลูกสาวไปไปก่อนนะครับ พาลูกสาวไปก่อนไปถึงพระราชวังนะครับ ก็ แปลงร่างกลับครับเออตอนแรกเป็นไงล่ะแต่งตัวทำไมอ่ะ ผ้าเก่าๆใช่ไหมล่ะ เออผ้าเก่าๆครับพอไปถึงราชวังทำไมครับเปลี่ยนใหม่ครับประดับตกแต่งด้วยเครื่องอลังการสวยงามครับมากมายยืนอยู่ใกล้ๆนี่นะครับในพระราชวังนั่นแหละครับใกล้พระราชานั่นแหละ นะ ชนทั้งหลายใช่ไหมครับก็ทำไมครับดึงใครมาล่ะลากใครมา กุมภโฆสกะมาครับเข้ามาในพระราชวังนั่นแหละนะครับเข้ามาเลยนะครับ นะ เขาก็กลัวใช่ไหมล่ะ นะ พระราชาใช่ไหมครับก็นะเห็นนะพระราชาก็กล่าวกับ พูดกับกุมภโฆสกะนั้นนะครับผู้ยืนไหว้อยู่ครับไปถึงก็ไหว้ก่อนนะ ว่าใช่ไหมครับ ท่าน นะชื่อว่ากุมภโฆสกะหรือ นะครับกุมภโฆสกะต่อไปครับ พระเจ้าข้า นะครับอย่างนั้น นะพระราชาก็ถามอีกว่า แล้วท่านทำไมล่ะ เอ่อทำไมอะไรครับเอา เอ่อใช้สอย เอ่ออะไรครับทรัพย์ เป็นอันมากนะครับนะแล้วก็ เคี้ยวกินเพราะเหตุอะไร นะครับให้ลวงไว้อะหลบไว้นะครับเอาเอาทรัพย์ไปซุกไว้นะครับแล้วก็มา ใช้สอยนะครับนะเพราะเหตุอะไรล่ะ กุมภโฆสกะก็บอกว่าอะไรล่ะ ทรัพย์ข้าแต่ พระองค์เทพนะครับ ทรัพย์ของกับผมจะมีจากที่ไหนนะยังไม่ยอมรับนะครับ ปกติเงินที่เขาเอามาจัดงานมหรสพแหละทำไมครับกุมภโฆสกะก็ทำไมครับเอามาให้แม่ยายแม่ยายก็ส่งมาให้พระราชาใช่ไหมล่ะจำได้ไหมตรงนั้นนะครับ ยังไม่ยอมรับนะครับก็บอกว่าเงินของข้าพระองค์นี่มีที่ไหน ข้าพระองค์ทำอะไรครับ ทำการรับจ้าง เที่ยว ปลุกคนให้ตื่นมาทำงานนะครับเป็นอยู่เนี่ยแหละนะครับพระราชาก็บอกอีกก็พูดอีกครับ ท่านอย่ามากล่าวอย่างนี้เราโกหกกันไหมครับ ท่านอย่ามา หลอกลวงเรานะครับเรารู้หมดแล้วนะครับ คุณพ่อก็บอกอะไรอีกครับ ข้าพระองค์ไม่ได้หลอกลวงนะครับ ข้าพระองค์ไม่มีอะไรครับไม่มีเงินเลยไม่มีทรัพย์สักบาทหนึ่งนะครับ ต่อมาพระราชาทำไมครับเอาทำไมครับกหาปณะเหล่านั้นแหละสามสี่กหาปณะทำไมเอามาแสดงให้ดูมาโชว์ให้ดูครับแล้วก็บอกว่านี่กหาปณะของใครล่ะ เออโคสกานั้นเป็นไงก็จำได้ครับ ผมเป็นคนเอามาให้เองทำไมล่ะจำได้ครับ เออจำเงินนั้นได้ โอ้เราชิบหายแล้วนะครับเออเราชิบหายแล้ว อุทานคือในใจครับโอ้นะครับนัดถมหีนะเราชิบหายแล้วครับ เออ ทรัพย์เหล่านี้มาถึงมือพระราชาได้อย่างไรงงครับ เออก็หามองซ้ายมองขวามองข้างโน้นข้างนี้ครับไปเจอใครทีเนี้ย ก็ไปเห็นใช่ไหมครับเออเห็นหญิงสองคนครับแม่กับลูกกันแหละ กับเมียตัวเองนะครับก็แม่ยายนะครับทั้งสองคนนะผู้ประดับตกแต่งอย่างดีนะครับยืนอยู่ใกล้อะไรครับ ใกล้ประตูห้องครับเออใกล้ประตูห้องเอ่อท้องพระโรงนะครับพระราชวังนั่นแหละนะครับ ก็คิดว่าอะไรล่ะ เอ่อกรรมนี้นะครับเป็นกรรมหนักหนอกรรมหนักซะแล้วเราใช่ไหมครับ เอ่อพระราชาใช่ไหมครับส่งผู้หญิงเหล่านี้ไปแน่นอนเลยนะครับ เออหญิงนี้ไป หาเราแน่นอนเลยก็คิดแบบนี้นะครับต่อมาพระราชา นะครับก็กล่าวกุมภโฆสกานั้นว่านะครับท่านผู้เจริญ เอ่อท่านจงกล่าวเถอะนะครับท่านกระทำอย่างนี้เพราะเหตุอะไรดังนี้ใช่ไหมครับ กุมภโฆสกก็บอกว่าอะไรล่ะข้าแต่พระองค์เทพใช่ไหมครับ ที่พึ่งที่อาศัยใช่ไหมครับของข้าพระองค์ไม่มี คิดอย่างนั้นนะครับไม่มีที่พึ่งที่อาศัยเลยใช่ไหมครับ พระราชาก็บอกว่าที่พึ่ง เช่นเราเนี่ยที่อาศัยเช่นเราเนี่ยไม่สมควรหรือไง นะครับ ใช้ไม่ได้หรือไงพระราชาก็ว่างั้นครับกุมภโฆสกว่าไงล่ะ กัลยาณังครับอ๋อได้ครับเอ่ออย่างดีเลยครับกัลยาณังนะ พระองค์นะครับมาพระองค์เป็นที่พึ่งอย่างดีเลยนะครับถ้าพระองค์เป็นที่พึ่งที่อาศัยของ ข้าพระองค์ไซใช่ไหมครับ นะ ก็บอกว่าอะไรนะ นะพระราชาก็บอกว่าเดินเราเป็นที่พึ่งที่อาศัยได้ทรัพย์ของท่านมีเท่าไหร่ถามหาทรัพย์ใช่ไหมครับมีเท่าไหร่ครับก็บอกว่าอะไรครับมีเท่าไหร่จตารีสะครับ สี่สิบโกดนะครับไม่ธรรมดานะ มีอยู่สี่สิบโกดโกดละสิบล้าน เออโกดสิบล้านน่ะ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่ใบหนึ่งเท่าไหร่ครับหกล้านนะรางวัลที่หนึ่งนะครับใบหนึ่งหกล้านนะครับ เออนี่โกดหนึ่งสิบล้านนะครับมีอยู่สี่มีสี่สี่สี่สิบโกดครับสี่ร้อยล้านใช่ไหมล่ะ นะครับมีอยู่สี่สิบโกดครับ นะก็ พระราชา ก็ถามอีกว่านะครับ ท่านได้อะไรถึงจะสมควรใช่ไหมครับก็บอกว่าได้ได้เกวียนครับเอาเกวียนมาทำอะไรก็ไปทุกข์ครับ เอาเกวียนไปทุกข์มาโอ้ได้สมควรได้เกวียนครับ พระราชาก็ทำไมครับให้สั่งเทียมเกวียนไปโอ้โหหลายร้อยเล่มเลย เอ่อแล้วเอาเกวียนเอาเกวียนไปทุกครับส่งไปนะครับ ให้ขนทรัพย์สมบัตินั้นมานะครับมากองที่ในครับสนามหลวงราชังคณีครับเนินพระราชาคณีท้องสนามหลวงครับ แล้วก็ให้ประชุมชาวเมืองที่อยู่ในเมืองราชคฤห์เนี่ยเออเออเมืองราชคฤห์นะครับให้มาประชุมกัน แล้วก็ถามว่านะครับในนครนี้นะครับ ทรัพย์ประมาณเท่านี้ของใครมีอยู่ครับจะดูใครที่มีทรัพย์มากขนาดนี้บ้างไหมครับจะทำไมล่ะจะตั้งนะครับเป็นเศรษฐีเลยนะครับใครทรัพย์เยอะมากใช่ไหมครับก็รวมแล้วเป็นไงครับมีไหมล่ะนาทีไม่มีใครมีทรัพย์มากสี่สิบขนาดนี้เลยครับ นะก็เลย พระราชาก็ตรัสถามอีกว่านะครับก็ การที่เราทำอะไรดีนะครับแก่กุมภโฆสกานี้จะสมควรนะครับ ก็ ชาวบ้านก็บอกว่านะครับทำอะไรล่ะทำสักการะแก่กุมภโฆสกานั้นจึงจะสมควรก็บอกไปงั้นครับ ก็ทำไม ก็ตั้งกุมภโฆสกานั้นนะครับในตำแหน่งแห่งอะไรครับเศรษฐีด้วยสักการะอันใหญ่เลยครับแล้วก็ให้ธิดานะครับธิดาที่อยู่กินด้วยกันนะครับลูกสาวของคนรับใช้นั่นแหละ นางสนมนั่นแหละครับจริงเขาเรียกนางสนมนะ ให้ธิดาของ นางสนมนั้นนะครับแก่กุมภโฆสกะนั้นแล้วก็ ไปยังสำนักของพระศาสดาพร้อมกับกุมภโฆสกะนั้นเลยครับถวายบังคมเสร็จแล้วก็ กราบทูลใช่ไหมครับว่าพระองค์เจริญนะครับ พระองค์ทั้งหลายเห็นบุรุษนี้ บุรุษนี้นะครับเป็นผู้อะไรอ่ะ เป็นผู้ทรงไว้ซึ่งนะครับปัญญามีปัญญานะครับบุคคลที่ทำไม บุคคลที่ชื่อว่ามีปัญญาเห็นปานนี้ไม่มีนะครับ บุคคลเนี่ยเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติสี่สิบโกฏ นะครับโหนโตปีนะ สิบโกฏนะครับ ไม่กระทำนะครับ อาการสักว่าอัสมิมานะครับเย่อหยิ่งถือตัว อะไรเลยนะครับไม่ทำการเย่อหยิ่งถือตัวอะไรเลยนะครับ นะ ก็ ทำอะไรครับ ทำนุ่งผ้าเก่าๆแปมทำไปเหมือนกับคนกำพร้า ไปทำการอะไรครับรับจ้างที่ถนนของนายจ้างเนี่ยนะครับ เป็นอยู่มีชีวิตเป็นอยู่อะนะครับข้าพระองค์รู้นะโดยอุบายนะครับโดยอุบายเนี่ยแหละนะรู้มานะครับ ก็แลไหมครับ <coughs> พอรู้แล้วไหมครับข้าพระองค์รู้แล้วก็สั่งให้คนไปร้องเรียกมานะครับแล้วก็ ให้นะครับปกปิดใช่ไหมครับให้รับ ความที่ตนเป็นเจ้าของทรัพย์นั่นแหละ ก็ให้นำทรัพย์นั้นมานะครับให้บุคคลทรัพย์นั้นมาครับแล้วก็ตั้งไว้ในตำแหน่งแห่งเศรษฐี นะครับแม้ธิดาข้าพระองค์ก็ พระราชทานให้แก่กุมภโฆสกะนั้นข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเนี่ยไหมครับ คนที่ มีปัญญาทิติมานะมีปัญญาเห็นปานเนี่ยข้าพระองค์ไม่เคยเห็นแล้วนะครับไม่เคยพบเคยเจอแล้วนะครับดังนี้นะพระดาก็สดับคำนั้นแล้วนะไหมครับก็ ตรัสว่านะครับ มหาบพิตรนะครับชื่อว่าชีวิตใช่ไหมครับชื่อว่าการเป็นอยู่ของคนที่เป็นอยู่อย่างเนี้ยชื่อว่าเป็นอยู่โดยธรรมครับประกอบด้วยธรรมนะ ไม่ไปลักขโมยไม่อะไรเขาครับเป็นอยู่โดยธรรมอย่างดีเลย นะแต่ว่าอะไรครับ นะ การกระทำนะไหมครับมีอะไรครับการโจรกรรมหรือการกระทำของโจรเป็นต้นเนี่ย นะ ปีเรติครับย่อมบีบคั้นย่อมเบียดเบียนนะครับนะในโลกนี้ นะครับย่อมบีบคั้นย่อมเบียดเบียนนะครับนะ ในโลกนี้แล้วก็ในโลกอื่นทั้งโลกนี้โลกอื่นด้วยนะครับ ชื่อว่าความสุขนะครับนะย่อมไม่มี เพราะเหตุแห่งการเบียดเบียนนั่นแหละนะครับไม่มีความสุขหรอก นะก็ นะบุคคลทำไมครับหรือว่าชีวิตใช่ไหมครับชีวิตตังนะนะชีวิต หรือการกระทำการรับจ้างแล้วก็การไถ การรับจ้างหรือการไถแล้วเป็นอยู่นะครับในเวลาที่ บุรุษนะครับเสื่อมจากทรัพย์ นะชื่อว่า เป็นการเป็นอยู่ที่ประกอบด้วยธรรม นะเป็นการเป็นอยู่ที่ประกอบด้วยธรรมนะครับ ส่วนอะไรครับ อิสริยาครับความเป็นใหญ่ทั้งหลายย่อมเจริญ นะครับย่อมเจริญแก่บุคคล หรือแก่บุคคลเห็นปานนั้นนะครับนะแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยความเพียรถึงพร้อมแล้วด้วยสติ นะครับมีการงานที่บริสุทธิ์ทั้งทางกายทางวาจาเป็นต้น นะครับใคร่ควรแล้วทำการงานนะครับสำรวมแล้วทางกายเป็นต้นนะครับเป็นอยู่แล้วก็เป็นอยู่โดยธรรมนะครับตั้งอยู่ในความ ไม่ไปปราจากสติคือมีสติทุกเมื่อนะครับนะพุทธเจ้าก็ ตัดคาถานี้ว่าครับอุทานวโตสติมโตสุจิกัมมัสสนิสัมมการิโน สัญญาตสะจะธรรมชีวิโนอัปปมัตตัสสะ ยะโสภิวัฒติครับยะโสอันว่ายศนะครับวิวัฒติย่อมจะเดินแก่บุคคลนะครับผู้ขยันลุกขึ้นนะครับผู้มีสติผู้มีการงานสะอาดผู้ใคร่ควรนั้นจึงทำผู้สำรวมแล้วผู้เป็นอยู่โดยธรรมครับผู้ไม่ประมาทแล้วนะครับพุทธเจ้าก็ตัดคาถานี้นะครับ สุดท้ายของเรื่องนี้ครับเทศนาคาถาปริโยสาเนในการจบลงแห่งคาถากุมภโฆสกะทำไมครับ ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลครับบรรลุเป็นพระโสดาบันเลยชนเหล่าอื่นแม้เป็นมากครับก็บรรลุนะครับโสดาบันเป็นต้นนะครับเป็นต้นก็ต้องมีอะไรด้วยนะสกทาคามี อนาคามีอรหันต์ด้วยครับ ธรรมเทศนานะครับเป็นประโยชน์แก่มหาชนครับเกิดแล้วอย่างนี้นะครับเรื่องกุมภโฆสกะก็ จบครับในส่วนของเรื่องย่อๆนะครับต่อไปจะแปลโดย พยัญชนะ